ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชญาพัฒน์นาเครือ ครูผู้ช่วยโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ ผู้ขอรับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 ค่ะ
ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2530 อายุ 33 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 51 หมู่ 1 ตำบลท้อแท้ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาพิเศษ เกียรตินิยมอันดับ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก ประวัติรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 แผนกการศึกษาพิเศษ โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ภาระงานที่ดิฉันได้รับมอบหมายของปีการศึกษา 2564 ได้แก่ ครูที่ปรึกษาและประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/4 ครูที่ปรึกษาและปฏิบัติหน้าที่การสอน
แค่นี้นะ สองอย่างนะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/6 ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มบริหารงานวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ปฏิบัติงานหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายของแผนกการศึกษาพิเศษ คือ ปฏิบัติงานวัดผลและประเมินผลและเทียบโอน ปฏิบัติงานทะเบียนนักเรียน ปฏิบัติงานรับนักเรียน ปฏิบัติงานวิจัย ปฏิบัติงานประกันคุณภาพทางการศึกษา ปฏิบัติงานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และงานอื่นๆที่โรงเรียนได้มอบหมาย และในปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทางโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ได้จัดประชุมคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร ของโรงเรียนเพื่อหาแนวทางชี้แจงในการจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยมีการจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบคือ ออนไลน์ และออนแฮนด์ ดิฉันได้สื่อสารสอบถามความต้องการของผู้ปกครอง ในรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมประสบการณ์การเรียนรู้ให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาที่เน้นการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคล มาเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย มีการจัดทำแบบฝึกหัด ใบงาน ให้ผู้ปกครองมารับหรือส่งทางไปรษณีย์ และดิฉันได้สื่อสารอธิบายรายละเอียดของการทำแบบฝึกหัดใบงาน โดยผ่านทางวิดีโอคอล ไลน์ หรืออธิบายคลิปวิดีโอการสอน เนื้อหาในแบบฝึกหัดใบงาน ที่ผู้สอนได้จัดทำส่งให้นักเรียน และติดตามตรวจสอบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนขณะอยู่ที่บ้านอย่างสม่ำเสมอ โดยมีวิธีการสอบถามจากผู้ปกครอง ในการสื่อสารทางไลน์ โทรคุย หรือวิดีโอคอลอย่างสม่ำเสมอ และมีการตรวจสอบการประเมินสรุป แนวทางการช่วยเหลือการแก้ไขปัญหา และวิธีการประเมิน โดยครูและผู้ปกครองสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน และมีการประเมินหลังการจัดการเรียนรู้ โดยการสัมภาษณ์และประเมินชิ้นงานของนักเรียน ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามขั้นตอนต่างๆในทักษะนี้ด้วยความสนใจ ความตั้งใจ เต็มตามศักยภาพ เน้นฝึกทักษะให้นักเรียนทำซ้ำ ย้ำ ทวน อย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการในทักษะเรื่องนี้ที่ดีขึ้น และตามความสามารถและศักยภาพของนักเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอาจใช้เวลา
วันนี้เมนูส้มตำนะคะ
ไม่ตรงตามที่กำหนด ดิฉัน
ฝีมือเชฟโบ
ได้มีการปรับเวลาให้ยืดหยุ่นตามสถานการณ์จริง จัดการเรียนรู้และพัฒนาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีเทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนช่วยในการเรียนการสอน เป็นเครื่องมือที่จะนำพาผู้เรียนไปสู่เป้าหมาย โดยจำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อสื่อสารระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนมากขึ้น ซึ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ กระบวนการสร้างความรู้ กระบวนการคิด กระบวนการทางสังคม กระบวนการเผชิญสถานการณ์ และแก้ไขปัญหา กระบวนการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการการปฏิบัติ ลงมือทำจริง กระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง และกระบวนการพัฒนา โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนการสอนตามสภาพจริง ให้ผู้เรียนได้ศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสมดุลทั้งร่างกาย ความรู้ คุณธรรม สามารถพึ่งพาตนเอง อยู่ร่วมกับครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุข
ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคณะกรรมการการประเมิน และครูพี่เลี้ยง ที่คอยให้คำแนะนำข้อเสนอแนะ ข้าพเจ้าจะนำแนวคิดและแนวการปฏิบัติ ไปใช้ประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและในวิชาชีพครูต่อไปขอบคุณค่ะ